สวัสดีครับ พบกับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเล่นพิณนะครับทางพ่อบุญมาเขาวงนะครับแบบที่สามนะครับในคลิปนี้นะครับจะเป็นวรรคที่อ่าสี่สิบสี่นะครับถึงวรรคที่สี่สิบแปดนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะวรรคที่สี่สิบสี่เลยนะครับเราจะเห็นอ่าตัวหนังสือเป็นตัวสีแดงนะครับผมเป็นตัวสีแดงอ่าสีแดงดีดยังไงนะครับก็คือเราจะดีดทาบนะครับ โดกับซอนแบบนี้นะครับ ส่วนตัวมีก็ดีดขึ้นนะครับโดมีเลเลก็ดีดทาบเหมือนเดิมนะครับ โดมีเลนะครับ เราลองเล่นต่อกันนะครับโดมีเลมีโดเลมีแบบนี้นะครับจะเป็นโดมีเลมีโดเลมีนะครับลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับแล้วก็ตามด้วยลาซอนมีเลโดลาซอนลานะครับ อ่ะทีนี้เราเล่นต่อกันนะครับ โดมีเลมีโดเลมีลาซอนมีเลโดลาซอนลานะครับตัวซอนนะครับเราจะเห็นว่ามีขีดอยู่นะครับซอนต่ำคือตัวนี้จะตบนะครับ ลาซอนลาแบบนี้นะครับ นะครับผมอ่าเดี๋ยวลองเล่นใส่จังหวะดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ไป นะนะครับผม ต่อไปวรรคที่ สี่สิบห้านะครับผมวรรคที่สี่สิบห้าก็จะเป็น นะครับเป็นมีโดลาโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมี นะครับผมอ่าตัวเลดีทาบเหมือนเดิมนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองเล่นใส่จังหวะดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ไป นะแบบนี้นะครับผม ทีนี้เราจะเล่นตั้งแต่วรรคที่ สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบห้า นะครับใส่จังหวะไปพร้อมกันนะครับผมโอเคครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ไป อ่าแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมวรรคที่ สี่สิบหกนะครับสี่สิบหกก็จะเป็นซอนกับลานะครับอ่าตัวนี้เป็นการสะกิดนะครับ อันนี้เราสะกิดหลายๆครั้งก็ได้นะครับ จะใช้อ่านิ้วชี้กดค้างไว้นะครับจะใช้นิ้วกลาง หรือว่านิ้วนางก็ได้ตามที่เราถนัดนะครับ นะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับจะเป็น แบบนี้นะครับจะเป็นซอน ฟาซอนลาทีลาเลลาทีซอนลานะครับ โอเคครับ ซอนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับสกิดแบบนี้นะครับต่อไปก็ฟาซอนแล้วก็ตามด้วยลาทีลาเลลาทีซอนลานะครับ พยายามอ่าขึ้นลงให้ถูกต้องนะครับตามตามที่ผมทำเครื่องหมายไว้เลยนะครับตัวโน้ตที่มีขีดอยู่ด้านล่างให้ดีดขึ้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวลองเล่นใส่จังหวะดูนะครับตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ไป นะนะครับแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับในวรรคที่ สี่สิบเจ็ดนะครับก็เหมือนกันนะครับผมเหมือนกันกับวรรคที่สี่สิบหกเลยนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับผมอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทบทวนตั้งแต่วรรคที่สี่สิบสี่ถึงวรรคที่สี่สิบเจ็ดไปพร้อมกันนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป นะแบบนี้นะครับผมพยายามเล่นตามผมให้ได้แบบนี้นะครับผมอาจจะฝึกช้าๆก่อนก็ได้ยังไม่ต้องเข้ากับเมโทรนอมก็ได้นะครับผมต่อไปนะครับวรรคที่ สี่สิบแปดนะครับวรรคสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับ นะครับอ่ะตัวนี้นะครับ จะเป็นโดเรโดนะครับ อ่าโดเรโดแล้วก็เขี่ยเหมือนเดิมครับ อันนี้ต้องใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ นะครับ โด แล้วก็ตามด้วยทีโดเรโดมีเลทีนี้โดลาสอนลาเราจะขึ้นนะครับโด ลาสอนลาใช้ลาสอนลาสายสองนะครับที่ที่ผมทำเลขสองให้ไว้นะครับก็คือลาสอนลาตัวนี้นะครับ นะครับผมฮะทำไมเราไม่ใช้ซอนลาตัวนี้นะครับถ้าผมลองเล่นดูแล้วนะครับซอนลาตัวนี้จะไม่ทันนะครับ คือคือไปมือมือเราจะไปไม่ทันนะครับก็เลยต้องใช้ตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับผมโอเค อ่าเดี๋ยวเราลองเล่นใส่จังหวะดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ไป นะแบบนี้นะครับผมทีนี้เราก็เราก็เล่นอ่าตั้งแต่วรรคที่สี่สิบสี่ถึงวรรคที่สี่สิบแปดไปพร้อมกันนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ไป อ่าแบบนี้นะครับผม อ่าเราก็พยายามฝึกตามให้ได้แบบนี้นะครับผม อ่าช่วงเขี่ยๆจะเห็นว่าผมเล่นอาจจะยังมีติดติดขัดขัดบ้างนะครับผมก็ก็คือขึ้นอยู่กับว่าอ่าเราซ้อมเยอะนะครับแล้วก็ซ้อมถูกต้องมากเท่าไหร่นะครับผมผมก็ไม่ค่อยได้ซ้อมเยอะนะครับผมก็อ่าเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะครับส่วนวิธีการฝึกเล่นนะครับเราก็ เหมือนฝึกไปทีละวรรคก่อนอย่างนี้ครับวรรคที่อ่ะ สี่สิบสี่ก็เล่นให้คล่องก่อนอย่างนี้ ครับเหมือนที่ผมเล่นพอคล่องแล้วก็ใส่กับเมโทรนอมให้ตรงกับจังหวะนะครับแล้วก็ค่อยมาเล่นต่อเนื่องกันนะครับผมก็ พยายามค่อยๆฝึกนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจหนังสือโน้ตพิณนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมหรือว่าสนใจเรียนพิณออนไลน์กับผมนะครับแบบตัวต่อตัวก็สามารถ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า เก้า นะครับผมแล้วเจอกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ